สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมแวน เค เอฟ ซี เช่นเคย และในวันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นๆหรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลก หากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิตินักฟุตบอลคนไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลย เราอ่านกันทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ และในวันนี้ผมจะมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นหลังจบเกมการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้กับเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งนอกจากผลเกมการแข่งขันที่น่าจะทำให้แฟนบอลปีศาจแดงเซ็งกันเป็นแถบๆแล้ว หลังจบเกมก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คริสเตียโนโรนัลโดตกเป็นเป้าของสื่ออีกครั้ง เพราะเมื่อเกมจบสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในระหว่างที่ผู้เล่นกำลังเดินกลับไปที่อุโมงค์เข้าห้องแต่งตัว ปกติแล้วก็จะมีแฟนบอลคอยดักขอถ่ายรูปหรือขอเสื้อขอลายเซ็นกันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็มีคนถ่ายวิดีโอโมเมนต์ที่โรนัลโดกำลังเดินกลับเข้ามาพอดี แล้วมันก็กลายเป็นคลิปที่ไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ต เพราะมันเป็นภาพของโรนัลโดที่กำลังเดินผ่านกลุ่มแฟนบอล จากนั้นก็หันไปตบมือถือของแฟนบอลเอเวอร์ตันวัย สิบสี่ ขวบ ที่ดูเหมือนกำลังจะพยายามยื่นมือถือเข้าไปใกล้ๆ ตบลงพื้นอย่างจังแล้วก็เดินต่อไป จากนั้นคลิปก็ถูกแชร์ไปทั่วอินเทอร์เน็ต แฟนบอลต่างๆก็ออกมาด่าโรนัลโดว่าทำเกินกว่าเหตุไปมาก แค่หัวเสียจากผลของเกมต้องไปลงกับเด็กน้อยวัย สิบสี่ ที่แค่อยากจะใกล้ชิดกับเขาอย่างนั้นเลยเหรอ จากนั้นไม่นานโรนัลโดก็ได้โพสต์ขอโทษที่ทำตัวไม่เหมาะสมลงโซเชียลมีเดีย แต่แม่ของเด็กชายคนนั้นก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าการกระทำของโรนัลโดนั้นแย่มากๆ เขาควรจะออกมาขอโทษลูกของดิฉันโดยตรงสิ เพราะในโพสต์โรนัลโดแค่บอกว่าเขาขอโทษที่ทำตัวไม่เหมาะสมในเกมวันนั้นเฉยๆ ไม่ได้เจาะจงอะไร แม่ของเด็กก็เลยโมโหไปกันใหญ่ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มี account Twitter account หนึ่ง ได้ทวิตวิดีโอและเขียนข้อความเอาไว้ว่า นี่คือสิ่งที่สื่อไม่ได้แสดงให้คุณดู ซึ่งมันก็คือคลิปที่ไอเด็กวัย สิบสี่ คนนั้นถ่ายไว้นั่นเอง ซึ่งมันก็ได้แสดงให้เห็นถึงสาเหตุที่แท้จริงแล้วว่าทำไมโรนัลโดถึงอยู่ดีๆ ก็เดินไปฟาดมือถือเด็กเปรี้ยงเอาซะอย่างนั้น ก็เพราะว่าจริงๆ แล้วไอเด็กน้อยคนนั้นเนี่ยไม่ได้ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะขอถ่ายรูปกับไอดอลของเขาเลยแม้แต่อย่างน้อย แต่ว่าเขาคือแฟนเอเวอร์ตันตัวน้อยที่กำลังอัดคลิปหัวเราะเยาะสะใจใส่นักเตะปีศาจแดง และชูนิ้วกลางใส่ผู้เล่นที่เดินผ่านอีกด้วย ซึ่งพอโรนัลโดเดินผ่านก็หัวเสียและฟาดมือถือเด็กคนนั้นร่วงไปอย่างจัง ซึ่งถ้าถามผมว่ามันเป็นการกระทำที่ถูกไหม ก็ต้องตอบเลยว่าไม่ เพราะสิ่งที่โรนัลโดทำลงไปนอกจากจะทำไปด้วยอารมณ์ล้วนๆ และมันก็ทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายอีกต่างหาก กรณีนี้มันก็คล้ายๆกันกับเรื่องของวิลสมิธ ซึ่งถ้าจะให้มองในอีกมุมหนึ่ง หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าไอเด็กเวรนี่มันสมควรโดนแล้วแหละ ก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันดูได้นะครับ ว่าคิดเห็นกันยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้อะไรใหม่ๆจากคลิปในวันนี้นะครับผม ก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ